สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับไป โอ้นานแล้วครับที่ไม่ได้มาสะเตา เดี๋ยวมาดูวัยรุ่นหน่อย โอ้ รถน้ำมันนู่นน่ะ
อืม
โอ้โห โอ้ฝั่งนี้เป็นรถใครไม่รู้ ดำเยอะครับโอ้มังกรซับ ฝั่งนี้จะเป็นมังกรซับนะ เดี๋ยวเราไปดูทีมดาราหน่อยครับ ถึงไหนแล้ว น่าจะพักเที่ยงนะครับ เงียบๆ โอ้โห
ใจสีเหลือง
โอ้โห ไปดูหน่อย โอ้โห รถเยอะมาก
ไปนู่นเลย
ฮะ
ไปนู่นเลย
ไหนอะ
บางคนบังทำไมเท่จัง
ไหน เอ้า มุกไปไหนวะ กลับบ้านเหรอ
บอกเอ๊ะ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 บอกเอ๊ะเอ๊ะ
น่าจะพักเที่ยงครับ
บอกเอ๊ะเอ๊ะ มอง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 
สร้างรักบ่
เออ
ดูแม็กซี่ทำอะไร โอ้ทางลมไปที่แต่ว่า ได้เยอะแล้วมั้ง
ไม่ไกล
ได้เยอะแล้วมั้ง
ได้ ห้าร้อย
ห้าร้อยกว่าเที่ยวเที่ยวละร้อยนู้
ก็ประมาณ
โอ้เที่ยวละร้อย
เอาเลย
ฮะ
เอาเลย
เหลือเลย
ถ้าจะเปลี่ยนไหมตอนนี้
เป็นไร
โอ้เรื่องนิดเดียวเอง
บ่
ยาว
บ่
ยาวไปล็อกเลย
ถอยแบบชนไมโครเลยวะ
แล้วเรามาช่วยวิ่ง
อะไรนะ งานเยอะไม่ค่อยได้มีเวลานี่เลย งานป่ายางอ่ะมันเยอะพาแต่คนพาแต่คนขับเองไปป่ายาง นี่ครับรถแม็กซี่ครับ
ไปเหรอ
ไหนอะ
เดี๋ยวไปลองดูก่อน
ไปไปไป
ฮะ
ฮะแม็กซี่เอ็มร้อยก่อน
โอ้ครับ
เอาเลย
คาราบาวดีกว่า
อืม
แต่ภาคกลางเขาอยู่ตรงนี้แหละ
ใครอยู่นู่นมีคนไปแล้วบ่
ยัง กำลังจะไปเที่ยวอะไร
อ๋อไป ไปดูที่บ่อ ไปได้ไหมตรงนี้ไปได้ไหม ปิกอัพไปได้ไหม ขึ้นได้ไหมโย อ๋อมันวนได้แล้วบ่อ๋อ ไป เดี๋ยวตามเมสซี่ไปดูครับ ที่ศาลาไม่เข้าหรอกครับเพราะว่าคนเยอะ ผมกลัวคนครับ ถังลมไปขโมยถังลมเลย ฝั่งนี้น่าจะเป็นแคมป์ของ เจ้าของงานครับ สิบล้อ โอ้จะเสร็จแล้วครับ
สิเกียรติเร็วกว่าหมู่
จะเสร็จแล้วโอ้สองวันเสร็จไหมเสร็จไหมวันนี้นี่ สุดยอดเลยครับ
เกือบเสร็จแล้ว
ฮะ
เกือบเสร็จแล้ว
โอ้แบบชนแมคโครเลยครับ นายจะเอาไปให้อาจารย์เทิงนะ
เอาอีกยังอาจารย์คุณ
ถือไปนั่นแหละแล้วเขาจะเอา
ทำไมด้วยนะ
โอ้แดดร้อนมากครับ โอ้คันแรงคันแรง โอ้โห ลุงเกียรติครับลุงเกียรติแหม โอ้หลายคายมาครับกินน้ำก่อน สวัสดีครับ เตรียมร้อยก่อนเตรียมร้อยก่อน ซื้ออะไรมาฝาก
ว่าว่าปากกาได้ไง
อะไรนะ
ที่ว่าปากกา
นี่ทำตรงนี้เอง สุรพินตรงแยกเลยเลยที่ลุงเทเป็นนิดหนึ่งอ่ะ ลุงเทอบตบ่ เลยไปนิดหนึ่งผมมาทำตรงนั้นแหละเปลี่ยนยางรถสิบล้อ เสร็จแล้วครับ ไป นี่ ให้แค่นี้เลย นี่แค่เขียวนี่เห็นไหม ให้มันโหลด ใครมาไม่ทันไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูอาจารย์เทิงก่อน โห อาจารย์กันหน่อย เย้ขอขออนุญาตถ่าย เดี๋ยวมาดูความลั่นนะครับ เอาลงมาเลยลุงเกียรติ น่าจะแบกเต็มกล่องจะเสร็จแล้วครับผม ด้านข้างสโลปเรียบร้อย มาดูกันลั่นไหม ลงไปข้างล่างนะครับ ออกน้ำมาเนี่ย มีน้ำซึม ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเสียเต้นะครับ แล้วก็ มังกรซับ ส่วนสโลปด้านข้างก็น่าจะเป็นรถของบริษัทนะครับ ผู้รับเหมารายใหญ่ ส่วนเสียเกียร์นี่ก็มา เหมือนเอ่อตัดคิวต่อนะครับ โอ้รถแรง นู่นครับตารางผม เหยียบเลย โอ้ เสียวุ้นครับ สายลั่น นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้มาถ่ายที่สระเต่า สระเต่า ลั่นไหม แม็กซี่ไม่ลั่นนะครับ เงียบเงียบ โอ้ท่อน่ารักมากเลย หนักมากครับยางแบนเลย ร็อกกี้ร้อยเจ็ดห้านะครับคันนี้ ตักเร็วหน่อยสิ เย้ จานเทิงครับ อากาศร้อนมากครับ พอดีผ่านมานะครับผมมาทำงานนอกใกล้ๆพอดี อยากมาถ่ายนะครับแต่ไม่ค่อยมีเวลามาครับ อยากมามาก ยิ้มหน่อยขับรถนะยิ้มหน่อย จานเทิงครับ ยิ้มยิ้มยิ้มไอ้ ไอ้เย้ เหมือนคนบ้าเลยแต่ฟันแล้วครับ เดี๋ยวให้ป้าอิ๋วจัดการเลย ทีมนี้จะมีแต่สายลั่นนะครับ ไปลุงเกียรติ โอ้โห โอ้โห แมคโครลั่นหน่อยสิ
เกือบบ่พอ
คันนี้สายลั่นบ่ลั่นเนี่ยเนาะ
หลังแรกเลยบนคักเขาหลัง
อืม เด็กน้อยเอาเครื่องดื่มมาให้อาจารย์ทิ้ง ลั่นไหมคันนี้ สีหวานเหลือเกินครับ โอ้มีแต่รถรอบช้าๆ แอบแซบ โอ้แรงมากพี่น้องคันเร่งไม่ได้เหยียบเลยครับ สุดยอดครับ ส่วนคันนี้น่าจะเป็น สายปู้นะ คันนี้ครับ เอ๊ะมองที่แรกผมนึกว่าแต่รถเสียคลามนะครับ ก็เหมือนรถสีคลามมากเลยครับสอสุวรรณ โซนศรีนรงค์นะครับแต่คันนี้ไม่ใช่นะครับ เหมือนกันมาก รถคันนี้ เหมือนรถเสียคลามเลยครับ ล็อกสุดท้ายน่าจะเป็นบริษัททำเองนะครับ นู้นติดฝั่งนู้น อาจารย์ทิ้ง ควบคุม control แมคโครนะครับ จับแต่ control ไปจับปลาอิ๋วบ้างเด้ออาจารย์เทิง <laughs> คันนี้เหมือนมากนะครับเหมือนรถเสียคลามแต่ว่ารถเสียคลามจะเป็นสายเปรตนะครับ คันนี้สายปู้ อ่ะไปเลย โอ้โห มีแต่คันแรงๆเลยนะพี่น้องนะ ส่วนคันนี้ครับ เสียยะ นี่ครับ เฮ้ยหล่อมากครับเสียยะไหนแมวคุณปู่ชมพูมาลุยอ่ะ
แม่เนี่ยเป็นเพื่อนเขา
เปลี่ยนเครื่องจะเปลี่ยนเครื่องบ่ ใส่อะไร
ร้อย เจ็ดร้อยนะ
ฮะ
เจ็ดร้อย
ใส่เครื่อง เอส เจ็ดร้อย
เฮ็ดเฮ็ด ร้อยหกสิบห้า
อ๋อ เหมือนเซบิกนะ
ใหญ่กว่านิดนึง
ร้อยเก้าห้าบ่ อ๋อ อี เอช เจ็ดร้อยอ๋อ แรงนะ ได้เครื่องแล้วบ่
ล้างเสร็จงาน
เป็นไรลากก่อนมันขึ้นมันก่อนเป็นไรลากขึ้น
รับเรากันรับเรา
อ๋อนึกว่าแต่
ทั้งสี่ตัวเลย
น็อตอะไรนะ
ทั้งเราอ่ะ
โอ้แรงแท้
ไม่ต้องเปิดปั๊มเลย
ฮะ
เปิดปั๊มเลย
เปิดปั๊มเย้ โอ้ฝั่งนู้นจะเป็นรถเสียเบนซ์ครับรถใหม่นะครับ เละแล้วตอนนี้เละโคลนนะครับรถไม่เละแต่เละโคลน โอ้โหคนขับไมคโครไม่ได้หยุดเลยครับ ไปเสียยะ คันนี้น่าจะรอบเร็วนะครับ เอา นี่แหละครับคันแรงของผม กับช้างหลัก เดี๋ยวจะไปทักทายช้างหลักนะครับผม โอ้ นายไม่ได้อาบน้ำหรือไง ทำไมอ่ะ เป็นไร ไหนเด็กอ่ะ มีเปล่า มีไหม เอาดิครับผมโอ้โห สุพรรณด้วยกันอำเภอไหนนี่ <laughs> ไหนเด็กอ่ะ เย้ รายการนะครับช่างรัก ร้ายเหมือนอาจารย์เทิงเลย เอามุกไปไหนอ่ะ ไอ้มุกไปไหน หลายวันแล้วบ่ แต่ฝนตกคุณนะ อ๋อเสริมจมูก ไม่บอกจะเสริมให้ <laughs> อะไร ฮะ โอ้โหแลกเปลี่ยนกันขอบคุณครับผมอันนี้อะไรเจ๊เหรอหรือมัน ตะลงใช่ไหมโอ้โหนี่ครับ เซบิกเหรอ
ทำโอ้
ไมโครไหนอะ เอ้าแมวอยู่นี่เหรอ ไอ้ยาเอ้าเทนไม่ได้มา เทนไม่ได้มานี่ เทนไม่ได้มา เป็นไรขึ้นบอไม่ไหว มันต้องใส่เครื่องสองตัว ดูหน้าช่างรักนะครับ เด็กเยอะครับเอ้ย อร่อย ลั่นๆหน่อยนะ นาย นาย ลั่นๆหน่อยนะ อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ คนบ้านเดียวกันเอาลุย ทางนู้นดิ โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยครับ ผมสะดุดดินเมื่อกี้ อ้าวว่าไงวัยรุ่น เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เวลาถอยมันต้องเบิ้ลเออเออ ฟังเสียงไหม เออต้องอย่างงี้ แจ๋วเลย โอ้เอาเบิ้ลมันปูไหม ปูไหม โอ้โหดังๆเลย โอ้โห ไหนไหนดูดูโบดิ ไหนดูโบดิโอ้ อย่าทำให้ผิดหวังนะ เนี่ยดาราของผมไอ้ก้อนดินก้อนนั้นขึ้นเลยนะ ขึ้นฝั่งนู้นบ่ไปฝั่งนู้นเหรอ อะไรนะ ใช่ไหม โอ้โห โอ้ขับกี่คนเนี่ยหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เราก็อยู่กับรถบังวุ้นครับ นี่ครับ ความแรง
เอ๊ะพี่
สวัสดีครับผม
อยู่ช่องไหนอ่ะ
ช่างเขียวสายแตกครับ ช่างเขียวสายแตก
ช่างช่างเสือสายแตก
<laughs> พี่มาจากไหน
จากที่ขอ
อ๋อ
นี่มาจาก เสียอัพไอเสียอาร์ตเสียอาร์ต คันนี้เจ็ดเจ็ดอี
อ๋ออ๋อมาด้วยกันเหรอครับ
ครับอยู่บ้านเดียวกันเลย
อ๋ออ๋อครับ ผมเห็นที่แรกนึกว่ารถเสียคลามอยู่ศรีนรงค์ไม่ใช่เนาะ
ครับวัวดูน้ำออก
น้ำออก พี่ช่องไหน
ตามอดำซิ่ง
ป๋าโม
ตามอดำซิ่งครับฝากด้วยครับผม
อ๋อ อ๋อได้ครับผมจัดไปครับ
เป็นกำลังใจครับผม
นี่ครับ จวด <laughs>
อันนี้เก็บงานเนาะ
เก็บงานครับ ผมเพิ่งมาไม่มีเวลามามาหลายรอบก็มีแต่มาทำงานมาทำยางด่วนด่วนแล้วกลับ ไม่มีเวลาถ่าย
อ๋อครับ
นั่นแหละ
พี่อยู่ที่ไหน
ร้านผมอยู่หนองยาวแต่ผมวิ่งงานนอกทั่วเลยครับไปศรีนรงค์เจนแวนที่ขอไปหมด
อ๋อครับ
ครับนั่นรถคันดำครับมีถังลม ครับ
อ๋อเราดำดำถังลม
ลั่นหน่อยบัง เอออย่างนั้นแหละ อย่าน้อยอย่าน้อย โอ้ สุดยอดเลยครับ คันนี้น่าเป็นอาอ้นนะ เฮ้ยหมด เฮ้ย โอ้โห เกือบไม่รอดครับ อันนี้น่าจะเป็นเสียอ้นนะครับ ไปดูก่อนใครครับ
งานรอบสุดท้ายครับผม
อ้น ระเบิดกี่รอบ ระเบิดกี่รอบเฟืองท้าย สาม โอ้ เอากันฝุ่นทำไมเป็นงั้นอ่ะ
รถที่เนาะ
ฮะ
ไม่เกิดใส่
รถอะไรนะ ดินร่วงใส่อ๋อ ของพี่ที่ค้ำมันหักมันร้าวหมดแล้วทำใหม่อยู่
เป็นไงไว้
แรงไหม โอ้คันนี้ต้องห่วงเราช้าเว้ย
อะไรเก็บเร็วจน
เปลี่ยนแล้วบ่ แปดสามแปดใช่ไหม ขับดีหน่อยเดี๋ยวมันร่วง โอ้จานเทิงเนี่ย
นี่เครื่องอะไรครับเจ็ดสี่หรอ
ไม่นิด
เจ็ดห้าหรอ
ร้อยเก้าห้าธรรมดา แต่คนขับสองสี่ศูนย์ พลังใบ ใช่ไหมอ้น อายูน ขับดีๆมันร่วงเย้จานเทิงเนี่ย โอ้โห เท่าแก มาเลยมาเลย มาเลย เสียเกียรติครับ
อะไรนะครับ นี่ชื่ออะไรครับ
โอ้
พี่
ครับ
นี่ชื่ออะไร
คนขับเหรอครับเสียอ้นครับ เสียอ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ ไปครับ
ธนพลเจริญทรัพย์ โอ้โห อ้าว เดี๋ยวมาฟังเสียงลั่นนะครับ
จับล้อ
เฟืองท้ายระเบิดสามรอบครับคันนี้ โอ้แรงไม่ธรรมดานะครับบายสีแตก เสียอ้นเนี่ย อาจารย์เทิง แรงมากครับคันนี้ โอ้ใส่เยอะเลย
นี่จะไรเนี่ย
ไหน ไหววะอู้ เฮ้ยโอนยางรั่วหรือเปล่าวะ ยางรั่วหรือเปล่า ยางแบนเนาะ
อย่างกันแล้ว
เออ ไม่ต้องเหยียบนะอ้น อ้น ไม่ต้องเหยียบเลย ทำได้ไหม เฮ้ยเนี่ยครับเสียอ้นครับ ไม่ได้เจอกันนานนะ โอ้ใส่เยอะแท้
อะไรขึ้นขึ้นแล้วนะ
<laughs> โอ้ โอ้ สุดยอดครับ โอ้ แจ๋วเลยครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผม